ผมไอไหนครับกับวันนี้มีเกมใหม่มา แนะนำให้กับทุกคนจริงๆไม่ใช่เกมใหม่แต่ผมเพิ่งโหลดมาเล่นก็ใช้เวลา ไม่น่าจะถึงชั่วโมงอะตอนนี้ผมเล่นจบไปแล้ว เป็นนี่ครับ Hidden My Game <laughs> ไม่ใช่ดิ อ๋อถูกแล้ว Hidden My Game by Mom ครับผม ก็เป็นเกมที่ประมาณว่าแม่เอาเครื่องเกมไปซุก แล้วก็ให้เราหาเอาไปซ่อนนี่มึงจะซุกอะไรแล้วโอเคเอาเกมไปซ่อนนั่นเอง เดี๋ยวไปดูฉากเปิดกันก่อนดีกว่า ฉากเปิดก็คือนี่ครับ มีไอเด็กคนเนี้ย ขอเสียงด้วย จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เนี่ยครับก็มันนั่งเล่นเกมแล้วอยู่ดีๆวันต่อมาเกมมันหายไปแล้ว
ない
มันก็เลยจำเป็นที่ต้องหาและหาให้เจอ เรามีหน้าที่ช่วยมันหาครับผมเอ้ย
ゲームがない。
เราเป็นไอ้ตัวนี้แหละเราเป็นไอ้ตัวที่กำลังหาอยู่นี่แหละ
ママにゲーム隠された。
โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตอนนี้คือผมเล่นจบไปแล้วนะ เราไปดูที่ด่านแรกดีกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ กวนๆน่ะยียวนกวนประสาท มันเป็นเกมที่แบบ เขียนมาได้เท่มาก นี่ครับก็คือคุณไปแตะมันเปิดนะแต่มันไม่ยอมปิดแล้วทีนี้คุณดูนะ ปุ๊บปุ๊บ ยังไงมันต้องเจอเป็นครั้งสุดท้ายอยู่เลยอยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวคอยดูนะผม refresh รอด่านนี้อีกครั้งหนึ่งรีอีกด่านหนึ่ง คือ เนี่ยมันต้องเจอเป็นที่สุดท้ายตลอดเลย โอเค อันนี้ผมกลับไปที่ top แล้วกัน ที่ผมชอบที่สุดจะเป็น ด่านไหนวะเดี๋ยวนะ อันนี้เหรอ โอเคอันนี้แล้วกัน คอยดูความยียวนกวนประสาทของมันนะมันจะมีอะไรที่แบบซ่อนอยู่เกมนี้นะผมว่าให้โหลดมาให้เด็กเล่นได้นะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะประเทืองปัญญานิดหนึ่งและที่สำคัญก็คือ คุณ ยังไงอะโหลดไปให้ลูกหลานเล่นได้ เนี่ยก็คือแบบบางทีมันแบบมันสอนให้เรารู้ว่ามันไม่ได้ด้วยเล่ห์มันก็ต้องเอาด้วยกลอ่ะ อันนี้มันคือการใช้ชีวิตแบบจริงๆของเรา นี่อย่างด่านนี้นะ ก็ นี่ครับ ก็ซึ่งไม่รู้ก็ผมก็เก็บ ผมเปิดตู้เย็นมาแต่ผมปิดตู้เย็นไม่ได้นะอ๋ออันนี้มือผมโดนแล้วผมก็กดเลยแล้วกัน นี่ครับ ก็คือพอมันก้มลงมากิน คุณก็รีบกด เนี่ยครับก็จะเคลียร์ได้แล้ว เรียกได้ว่าแบบ มันค่อนข้างที่จะแบบให้แง่คิดหลายๆอย่าง จริงๆก็คือ คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าเด็กมันจะแบบ เด็กมันจะไม่รู้เพราะว่ายังไงซะเด็กมันรู้อยู่แล้วแหละ เหมือนกับเมื่อก่อนที่เราตอบคำถามนั่นแหละครับ เมื่อก่อนเหมือนกับที่เราตอบคำถามครูนั่นแหละครับ คุณตอบให้แบบถูกต้องได้ แต่คุณ จะทำตามนั้นไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็คือมันไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องสอนเด็กแบบตรงไปตรงมาทุกวันนี้ เดี๋ยวนะ ด่านไหนว่าที่แบบเท่สุดๆ นี่ดีกว่า ด่านนี้ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะให้แง่คิดนิดนึง ก็คือเนี่ยครับคุณดูวงกลมให้ดีๆครับก็คือสีชมพู เขียนว่า mom ก็คือแม่มาแน่นอนแม่ สี ฟ้าก็คือเป็น Angel สีเหลืองคือเกมส่วนสีเนี่ยครับสีเทานี่ก็คืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีงู สีชมพู ผมเก็บมาหมดเลยแล้วผมมาดู มันเลื่อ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 น แล้วผมจะยิงสีนี่แล้วกัน ชุบ ปักไปที่ มันมีอะไรไหม มันก็ไม่ได้มีอะไรออกมาครับผม แต่ถ้าลองผมเอาสีนี้ไป ฟุบ เห็นไหมครับก็คือแบบ มันก็ไม่ได้จะผ่านด่านอุ้ยไอโฆษณามันขึ้นมาได้ไง เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะ ก็คือมันแบบมันค่อนข้างที่จะแบบโอเคอะมันสุดยอดอะ นี่อันนี้ผมเอามาเลย สีชมพูดูนะแม่จะมาจริงๆไหม ปุ๊บ แม่ก็มา
きしょう。
โอเคผมอีกรอบแล้วกันจริงๆก็คืออันนี้มันแบบมันสอนให้คนแบบใช้เล่ห์ใช้กลมากเลยนะ อันนี้ผมเก็บมาเลยอันนี้ผมเก็บมาเลย และอันนี้ผมก็เก็บมาเลย ผมเก็บมาทำไม คุณเห็นนี่ไหมครับมันจะวิ่งไปที่สีเดียวกันตลอด อ้าว มันไม่มาละ นี่ครับมันจะวิ่งไปที่สีเดียวกันตลอด แล้วงูมันหนี และที่สำคัญก็คือพอมาที่นี่ปุ๊บ นี่ครับคุณก็ได้เกมมาครองแล้วเรียบร้อย ซึ่งจะเกมจะมาทางด้านไหนอ่ะนี่ครับ มันเรียกได้ว่ามันแก้ปัญหาด้วยความที่แบบ ฉลาดอ่ะมันเหมาะให้เด็กเล่นได้อ่ะนี่ยิ่งด่านนี้ ก็คือแบบคุณไม่จำเป็นต้องตรงไปตรงมาอันนี้มันคือเกมอ่ะ คุณเห็นไหมครับว่ามันมีอยู่ใต้โต๊ะลูกหนึ่ง บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ย ลูกใต้โต๊ะ นี่ครับ อันนี้ เหมือนดราก้อนบอลเลย แล้วดูในหม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวเขียนไว้ว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่พอผมเปิด แม่อยู่ในหม้อหุงข้าว คิดได้ไง ก็คือมันเกมนี้มันไม่ได้สอนให้คนแบบตรงไปตรงมา แต่มันสอนให้คนแก้ปัญหา ผมชอบตรงเนี้ย โอเค ผมเอานี้มา ผมเอานี้มา เปิดดูสิ เอานี่มา เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้ก็มีหนึ่งลูก เอามา ตอนนี้ผมได้ไอเทมมา4แล้ว ผมใช้อันนี้เป็น1โอเค ผมเก็บมา แล้วผมวางใส่ไฟ วางใส่ไปลูกบอล1ดาว เอาใส่ไปให้หมด อันนี้มันจานข้าวหมาหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วอีกลูกหนึ่งนะครับ มันอยู่ตรงไหน เฮ้ย นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้ ก็คือมันไม่ได้ตรงไปตรงมากับเราตลอดอะ เนี่ยครับ
いでよ
มันสอนให้เราแก้ปัญหาแต่มันไม่ได้ตรงไปตรงมากับเราอะ ผมก็เลยบอกว่าแนะนำเลยเกมนี้โหลดให้เด็กเล่นได้ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับผม เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโอเค ค่อนข้างที่จะสนุก และที่สำคัญก็คือ มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีหลายหลายด้านหลายตัวให้เลือกอะ ให้คุณได้แก้ปัญหา อันไหนอะที่ผมชอบอีกอันหนึ่ง อยู่แถวไหนอะ นี่ครับ อันนี้ครับ ผมชอบอีกอันหนึ่งก็คือแบบ เฮ้ย มันแบบ มันสุดยอดอะ มันดูนะครับ ให้คุณจับความผิดปกติครับ ผมเปิดครับ
違ったか。チキショー。
คุณมีสิทธิ์เลือกแค่1ครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็คือ คุณจะเลือกหรือไม่เลือก คุณจะเลือกอะไร นี่ครับ แต่ให้คุณจับสังเกตดีๆ ถ้าเราคุณไม่เคยเล่นนะครับ คุณเห็นนะครับว่ามันแปลก มันมีอะไรแปลกไปไหม เปิดข้างบน เจอแม่ แม่อยู่ข้างบน แม่เจ้า แม่อยู่บนหัวได้ แต่จริงๆก็คือ หลายคนอาจจะเห็นแล้วก็ได้ ผมเล่น2รอบแล้วเนี่ย ด่านเนี่ย ก็คือแบบความผิดปกติมันอยู่ข้างบนครับผม บนสุดเลย ก็คือพอมันเลื่อนแก้วเสร็จโฆษณาหายไปครับ แล้วเกมมาอยู่ตรงนี้ มันเป็นอะไรที่แบบ ผมบอกแล้วว่ามันไม่ตรงไปตรงมากับเรา อ้าว ผมกดมาทำไมเนี่ย มันไม่ได้ตรงไปตรงมากับเราอย่างแรงครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะแก้ปัญหาให้มันได้นะ อันนี้คือแบบเกมที่สอนให้คนรู้จักใช้ชีวิตได้อะ ผมชอบอะ อีกด่านหนึ่งก็จะเป็น ด่านนี้ที่ผมเฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาด่านนี้ดีกว่า อุ๊ย ด่านนี้ง่าย ด่านนี้ผมค่อนข้างที่จะแบบเอ้ยมันคือความไม่ตรงไปตรงมาอีกแล้วก็คือแบบหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมีถังไว้เฮ้ย เอาออกมาแล้วปล่อยไป เป็นผมผมก็ต้องคิดอย่างนั้นอะตอนแรกผมก็บอกว่าเฮ้ยไม่ ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์ครับผม มันก็คือแบบเฮ้ยจริงๆไอ้เรื่องราวที่เราคิดว่าเลวร้ายมันอาจจะไม่เลวร้ายก็ได้
やはり
ใครคิดอะไรได้ไหมไม่รู้แต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะสอนอะไรเยอะอะเกมเนี่ย เหมาะกับให้ลูกหลานเล่นได้ดีจริงๆและที่สำคัญก็คือ มันเป็นเกมที่มันไม่เหมือนเกมมันเป็นการแก้ปัญหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมชอบ เนี่ยครับมันจะมีทั้งหมด30วัน30ด่านนะครับแต่ผมชอบที่สุดคืออันนี้ Random ครับผม และ Random นี่มันดีตรงหนึ่งก็คือแบบบางทีมันแบบเจอด่านที่เรา หรือว่าผมเคยเล่นแล้วแต่ผมจำไม่ได้อันนี้ก็ไม่รู้ ด่านนี้ผมให้ ทำให้ดูแล้วเนาะก็คือแบบ อย่าให้นกมันบินออกมาแค่นั้นเอง เนี่ยถ้าลองเปิดไว้นกมันจะบินออกมา
お前だったのか。
เราก็จะ game over
ちきしょう。
โอเคผมกลับไปที่ top ดีกว่าแล้วผมกดสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งลองดูที่มันจะได้ด่านไหน อันนี้ก็คือ random นะ โอ้โหด่านนี้ เรียกได้ว่ามันแบบเฮ้ยทำอะไรไม่ได้ครับกดละกดละก็คือทำอะไรไม่ได้เลย ตรงนี้เจอแม่ครับผม
ちきしょう。
ที่พีคที่สุดก็คือ มันค่อนข้างที่จะแบบเดี๋ยวนะคอยดูนะ ฟับผมเปิดหน้าต่าง เจอแมลงครับผมจับแมลงมา ผมปล่อยแมลงไปครับแมลงบินไปกวนไอ้พวกนี้ลมตายห่าหมดเลย แล้วผมก็ได้มาของอย่างง่ายๆ
やはり
อ้ออีกด่านหนึ่งก็ที่แบบ เอ้า ผมจับมาก็ได้อะ เมื่อกี้ขอโทษด้วยที่ผมแบบกดมั่ว นี่ครับ
やはり
อันนี้ก็คือเคลียร์ได้ง่ายๆแต่ที่แบบ สุดยอดจริงๆจะมีอีกด่านหนึ่งที่แบบมาขี่จักรยานในบ้านอ่ะ นี่ครับมาขี่จักรยานในบ้านเลย ก็คือแบบเฮ้ยนี่บ้านบ้านบ้านนะนี่มันบ้านนะ ถ้าเป็นหลายคนอาจจะบอกว่าอิมันคือทำอะไรนี่ครับ เอานี้มาถอนหมุด แล้วก็เอาหมุดไปใช้ครับผม ยางแบนหมดเลย ที่สำคัญก็คือถ้าเราคุณเดินไปเอาตรงๆปั๊บ
いて。
คุณต้องเก็บหมุดขึ้นมาด้วย ก็คือไอ้อันนี้มันคือชีวิตจริงอะบางคนบางทีแบบเราจะแกล้งคนอื่นแท้ๆ เรากลับโดนกับดักนั่นเองอะโอเค ผมขอแนะนำนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ นี่ครับ Hidden My Game by Mom โอเค แนะนำใครที่โหลดมาเล่นแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้ว่าอิตกลงแม่งปัญญาอ่อนหรือว่ามันยังไงแบบไหนชอบด่านไหนมากกว่ากันก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับผม โอเค ผมไอนายและวันนี้ IT ทริปคอมพิวเตอร์ครับก็ขอลาแล้ว วันอาทิตย์ก็เนี่ยครับ ขอโอกาสไปนอนต่อก่อนแล้วกัน บ๊ายบายครับผม